วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับเงินใช้วัยชรานะคะ อย่างเช่นถ้าเราอายุ 60 แล้วนะคะ 60 ปลายๆแล้วเนี่ย แต่ว่าเงินที่จะใช้ของเราอะค่ะ ถ้าหยุดทำงานอะ จะใช้เงินอะมันยังไม่พอใช่ไหมคะ จะทำยังไงนะคะ ก็ลองดูนะคะ ปัจจุบันนี้คนนะคะก็เริ่มแบบอายุยืนนะคะ อายุยืนแล้วก็อายุในอนาคตเนี่ยคนจะอายุยืนถึง 120 ปีนะคะ ดังนั้นวัยผู้ใหญ่วัยชรามันก็จะเลื่อนไปอาจจะเป็นอายุ 70 ถึงเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ เพราะว่าในโลกอนาคตเนี่ยมันจะมีนวัตกรรมเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีที่ทำให้ยีนทำให้เซลล์ของเราเนี่ยค่ะไม่แก่วัยนะคะ ตรงนี้เข้าประเด็นนะคะว่า 60 จะ 70 แล้ว แต่ว่าเงินที่จะใช้อะค่ะ ถ้าหยุดทำงานอะมันไม่พออะหยุดไม่ได้อะจะต้องทำงานใช่ไหมคะ ก็ลองนะคะ ฝึกอาชีพค่ะที่คนวัยอย่างเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะคะ ก็มีนะคะ เช่นอาชีพนวดนะคะ นวดเนี่ยก็สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ซึ่งตามสถาบันต่างๆของรัฐบาลนะคะ เช่นศูนย์สตรีที่ตรงอำเภอพานนะคะ เขาก็จะมีคอร์สสอนเป็นระยะระยะนะคะ ก็ลองไปเรียนดูนะคะ เรียนแล้วก็เราก็มารับนวดนะคะ การนวดเนี่ยเราอาจจะตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าเราอาจจะให้มีลูกค้าสัก100 คนที่เป็นลูกค้าประจำเราอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ service อะค่ะ ลูกค้าของเราเนี่ย 100 ครอบครัวเนี่ยให้อยู่กับเรา ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเลี้ยงชีพได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถ Delivery ได้ หรือว่าให้ลูกค้ามานวดที่เราได้ แล้วก็ถ้าเรานวดเนี่ยมีฝีมือดีใช่ไหมคะ เราก็อาจจะได้ลูกค้าสักวันละคน 2 คนนะคะ เราก็ได้มีค่าอาหารค่าข้าวนะคะ เลี้ยงตัวเอง เพราะว่าสุดท้ายอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกนะคะ ทุกคนก็ต้องทิ้งทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้นะคะ แต่ว่าเราอะค่ะ ช่วงที่มีลมหายใจอะค่ะ เราจะทำยังไงให้เราอะไม่ลำบาก ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะ ไม่เบียดเบียนตัวเอง ก็คืออย่างน้อยก็มีเงินซื้อข้าวกินนะคะ ก็ลองดูนะคะ อาชีพค่ะ นวดนะคะ ก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ ในวัย 60-70 นะคะ ก็ให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ สู้ๆค่ะ